สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาออกกำลังกายหน้าท้องกันค่ะ ซึ่งหลักๆเลยนะคะ เราจะมาเน้นในส่วนของหน้าท้องล่างค่ะ เพราะหลายคนนะคะบอกว่ามีปัญหาหน้าท้องล่างไม่หายไปสักทีนะคะ วันนี้เราจะมากำจัดกันค่ะ ซึ่งวิธีการออกกำลังกายของเรานะคะ เราจะออกทั้งหมด 6 นาทีค่ะ แบบไม่พักเลยนะคะ เพราะปกติเนี่ยคลิปของเราจะมีการพัก 10 วินะคะ แต่วันนี้เราจะท้าทายตัวเองค่ะ ให้มันเห็นผลลัพธ์มากที่สุดนะคะ ด้วยการทำต่อเนื่องเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าเกร็งหน้าท้องแบบเบิร์นดีมากเลยนะคะ วันนี้เนี่ยคือเราจะนอนออกกำลังกายซะส่วนใหญ่นะคะ ฉะนั้นการหมุนข้อสะโพกเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าหลังเราลอยเนี่ยจะทำให้เราปวดหลังในการออกกำลังกายนะคะ นั่นคือวิธีง่ายๆค่ะ หมุนข้อสะโพกเข้ามานะ หมุนข้อสะโพกเข้ามาแค่นี้เลยนะคะ จะทำให้เราเนี่ยได้เกร็งหน้าท้องมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหลังเราไม่ลอยจากพื้นด้วยนะคะ มาถ้าพร้อมเริ่มกันเลยค่ะ โอเค พร้อมนะคะท่าแรกนอนลงไปเลยค่ะ นอนลงไปเสร็จปุ๊บนะคะ ให้เราเนี่ยเอามือไว้ข้างๆลำตัวค่ะ จากนั้นดึงขาเข้ามาหาตัวนะคะ ซ้ายขวาค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้เยอะๆนะคะ กดหลังล่างไว้กับพื้น วันนี้ 6 นาที เบิร์นหนักนะคะ บอกเลย ขออย่างเดียวนะคะ ถ้าไม่ไหว หยุดได้แค่แป๊บเดียวนะ อย่าหยุดนานหรืออย่าหยุดวิดีโอเด็ดขาดเลยนะคะ โอเค ต่อไป โทษแท็บ นี้ ท่าที่2ของเรา วันนี้มี 12 ท่านะคะ เราทำต่อเนื่องกันเลยเนาะ พักคอไว้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องยกตัวขึ้นมา เริ่มรู้สึกแล้วหน้าท้อง ไวสุดๆเลย โอเค ต่อไปค่ะ Starfish นะคะ ลงไปแล้วก็ขึ้นมา อย่างนี้นะคะ ทำทีละข้างค่ะ ไม่มีพักนะคะ เมื่อกี้ดาวเผลอพักนิดนึง ลืมตัว ไม่พักนะคะ รอบนี้ เราทำสลับกันไปเลย โอเค สลับข้าง ด่วน เยี่ยมใช้หน้าท้องเยอะๆนะคะ มาค่ะ ยอมแพ้ มา แค่ท่าที่4อยู่เลย โอเค ท่าที่5 ยกขึ้นมา จากนั้นยกก้นขึ้นนิดนึงอย่างนี้ค่ะ เป็น reverse crunch นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อด้วย flutter kick นะคะ ท่าปราบเซียน เกร็งดีมาก ตอนนี้ท่าที่ 6 แล้ว มาท่าที่ 7 ยกตัวขึ้นนะคะ ท่านี้ flutter kick ค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ อึ๊บ ท่านี้คือโดนสุดๆนะคะ ชอบมาก หลังล่างติดกับพื้นไว้ อีกนิดเดียว โอเค ยกไว้ค้าง ค้างไว้เลยค่ะ ค้างไว้ ค้างไว้ ยกหัวขึ้นมา สุดๆ เบิร์นอย่างกับไฟไหม้หน้าท้อง ร้อนเลย ถ้าทำแล้วเมื่อย เกร็ง ร้อน แสดงว่าทำถูกต้องนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ซ้ายขวา เกร็งหน้าท้องไว้ตลอด อย่าปล่อย เกร็งตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะ อย่าเพิ่งปล่อย อดทนไว้ อดทน โอเค ต่อไปค่ะ ยกตัวขึ้นมาเหมือนเดิม เกร็งไว้อยู่ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ดีงาม เกร็งไว้นะคะ หน้าท้อง ชันเข่าขึ้นมา Side crunch โอเค พลิกตัวนะคะ ต่อเลย ดึงเข่าขึ้นมาค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้เยอะๆ ฮึบ อย่าเอาก้น drop นะคะ ให้มันขนานไปกับพื้น เยี่ยม ต่อเลย ข้าง อีก 30 วิ สู้ตาย อดทนไว้ อย่าเพิ่งปล่อย สุดยอด มาพลิกตัว ต่อกันที่ท่านี้เลย ยกตัวขึ้น ฮึบ ท่าสุดท้ายแล้ว ตามองไปข้างบนนะคะ ดึงตัวขึ้นเยอะๆ โอเค เสร็จเรียบร้อย โอ้ my god วู้หน้าท้องร้อนสุดๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้าง ถ้าไหวนะคะ ต่อรอบที่2เลยเนาะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเมื่อยสุดๆแล้วนะคะ พักได้เลยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมมาทำต่อเนื่องด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเห็นผลไวๆเนาะ นอกจากออกกำลังกายแล้ว อย่าลืมควบคุมอาหารด้วยนะคะ เพราะมันสำคัญมากเลยแล้วเราออกหนักเนี่ย ถ้าเรากินไม่ดีเนี่ย สุดท้ายที่เราทำไปมันก็เสียเปล่านะคะ เพราะว่าอาหารมันเข้าไปแล้วเนี่ยคือมันก็จะเป็นไขมันสะสมนะคะ แทนที่ว่าไขมันจะลดลงเรื่อยๆ ถ้าเรากินคลีนเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ